สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวัง Channel บ้านสมหวังวัวงามมื้อนี้บ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องมาเลาะชมบรรยากาศการซื้อการขายวัวที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเสาร์วันอังคารที่ 29 ตุลาคม 2567เนาะพี่น้องเนาะ ต้องขอโทษขออภัยแฟนคลับแฟนเพจ <laughs> คลิปแรกถ่ายทำอย่างดีมีแต่งัวงามพี่น้องงัวเลี้ยงงามปล่อยคลิปไปปรากฏว่าลืมเปิดไมค์พี่น้องเนาะอีกครั้งสำหรับบ้านสมหวังวัวงามลืมเปิดไมค์พี่น้องเลยมาถ่ายทำคลิปสั้นๆให้พ่อแม่พี่น้องรับชมกันนะพี่น้องเนาะอ่ะไปเบิ่งงัวงามกันอันนี้อยู่ข้างนอกอยู่พี่น้องฝ้าวมาหูว่าคลิปบ่มีเสียงกันเลยฝ้าวกลับมาถ่ายทำให้เบิ่งใหม่เนาะพี่น้องเนาะ แม่ลูกงามงามของผู้ใดเนาะพี่น้องนี่งัวงามเพิ่นพี่น้อง ของในห้างเพิ่นมา
ไปถึงสองเสีย แต่เกี่ยวล้นทั้ง
งัวเลี้ยงขออนุญาตครับผมเปิดจังไดครับผมตัวนี้
ครับผม 50,000ก็ได้
50,000
ครับ
เพิ่นเปิดไว้50,000สายใดฮึ
ลูก31
ลูก KF31 พี่น้อง50,000แม่สาวเนาะ
ครับแม่สาว
แม่สาวอยู่พี่น้องแม่สาวอยู่17เดือนพี่น้องลูก KF31
17เดือน เนี่ยเกี่ยว น้ำนม
โอ้เพิ่งได้แขวน้ำนมบ่ทันได้แขวแท้พี่น้อง
ว่าเกี่ยวน้ำนมยังไม่ทันได้ล้น
บ่ทันได้โลบ่ทันได้โลนอยู่50,000ซื่อๆเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเพิ่นมาจากไสฮะ
ร้อยเอ็ดเชียงพัน
ร้อยเอ็ดเชียงขวัญร้อยเอ็ดพี่น้องงามอยู่เด้อพี่น้องท้ายสูงอยู่ประมาณ145งามงามพี่น้องควายตัวนี้พี่น้องงัวตัวนี้พี่น้องพูดนะ งามพี่น้องเบิ่งต้นโต50,000เพิ่นเปิดไว้แข้งขาน้ำไตดีบ่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นพี่น้องท้ายสูง145บวกพี่น้องงามดีโยกดีเนาะโอเคเลย50เพิ่นเปิดไว้อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
089
089
375
375
2559
2559พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้ขอบคุณหลายๆมันครับผมโคมนี่ของผู้ใดเฮ้อ โคมนี่ ของไผก่อน โคมนี่งามๆพี่น้องแม่ลูกงามๆ ของผู้ใดนอนนี่ เพิ่นผูกไว้งามอีหลีพุ่นเนาะลูกสาวงามโคมนี่งามอีหลีพี่น้อง หัวงามเพิ่นโอ้พี่น่ะแม่สูงประมาณ170เซนแต่ว่าลูกงามพี่น้องบ่ฮู้ของห้อยใดพี่น้อง งัวผู้ใดเนาะก็งามพี่น้องลูกสาวก็งามแม่ก็งามแม่ก็ใหญ่เพิ่นเปิดไว้เท่าใดเนาะตัวนี้เนาะ ของ ห้อยใดเฮ้นี่แม่นบ่ฮู้เนาะ อ่ะไปต่อพี่น้องเพิ่นบ่ฮู้เพิ่นเปิดไว้ อ่ะขออนุญาตครับผมเปิดจังไดครับตัวนี้
เปิด37ครับ
37,000แม่สาวงามๆพี่น้อง 37,000 เพิ่นมาจากไสเฮ้
มาจากกันประติวครับ
ปลาติ๋วเนาะโอ้งัวงามปลาติ๋วพี่น้อง 37,000 บักใหญ่พี่น้องท้ายสูง145บวกน้ำไตดีกระชับดีเขาบ่ได้แต่งแต่ว่าลูกพ่อดังแน่นอนสายใดคือหูสายเพิ่นบ่
อัน ผมว่ามันสายประกัน779ครับ
เท่าไหร่ก่อน
ลูก779
อ๋อ779เนาะ HK 779พี่น้อง HK 779พี่น้องพูดอะแมวใหญ่37เพิ่นเปิดไว้เนาะลูกแม่สาวพร้อมผสมเลยพี่น้องบักใหญ่เลยขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
098
098
237
237
4268
4268พี่น้องเพิ่นมาจากปาติวงามงามพี่น้อง37เพิ่นเปิดไว้พี่น้องพูดนะว่างามเพิ่นพี่น้องสุดยอดสุดยอด37เป็นต่อรองเพิ่นพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผมมันหมานครับผม เปิดจังไหนครับนี่
6,000
16,000 สาย ต่อยอดพี่น้องสายต่อยอด 16,000 แม่แยกลูกหรือแม่สาวเหรอ
แยกลูกครับ
แยกลูกมาขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงเนาะ 16,000 ราคามันเบาพี่น้องราคาไปตัดต่อรองไปต่อเอาไปต่อยอดพี่น้องเพิ่นมาจาก
นี่ใกล้ๆนะครับใกล้ตลาด
โอ้ใกล้ๆตลาดนี่แหละบ้านเชียงหวางนี่บ่หรือบ้านใดบ้านบาก
น้องอีตุ้มน้องนางตุ้ม
โอ้บ้านน้องนางตุ้มโอ้บ้านน้องอีตุ้มเฮานี่พี่น้อง น้องนางตุ้มใกล้ๆตลาด16เนาะ16เพิ่นเปิดไว้อันนี้เอาไปต่อยอดได้กำไรยังไงพี่น้องเนาะอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรสะดวกป่ะครับผม
082
082
759
759
9713
9713พี่น้องอันนี้เอาไปต่อยอดเอาไปสร้างกำไรยังไงเลยขอบคุณหลายๆหมานครับผมราคาเบาเด้พี่น้องต่อรองได้ อ้าวมาหาหอยยุ่นมือหานี่ลืมเปิดเสียง
เอออีกแล้ว
ลืมเปิดเสียงได้หอยยุ่นเสียดายง่วงงามหอยยุ่นเลยกลับมาเพราะว่าลูกมันงาม
43 43
43คือเก่าเพิ่นว่าแม่ถ่ายสูง145ลูกสาวพี่น้อง จุดเด่นคือลูกสาวเลยพี่น้องที่เด็ดเพิ่นคือลูกสาวงามงาม43เพิ่นเปิดไว้เดี๋ยวไปเบิ่งลูกสาวเพิ่นไกลๆพี่น้อง ลูกสาวเพิ่นพี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่นงามอีหลีที่เด็ดเพิ่นพี่น้องลูกสาวงามอีหลีพี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่นงามเลยพี่น้องบ่ธรรมดาลูกสาวเพิ่นพี่น้อง เบิ่งลูกสาวเพิ่นได้ดี43เพิ่นเปิดไว้แม่ลูกเด้พี่น้อง2ตัวแม่ลูกแม่ลูกแรกลูกสาวเพิ่นงาม ลูกสาวลูกพ่อดังแน่นอน43ห้อยยุ่นเพิ่นเปิดไว้ เพิ่นแห่งจื้อเบอร์โทรบ่ใครได้แห่งกลับมาหาเพิ่น <laughs> อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรห้อยยุ่น
080
080
936
936
2367
2367ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับห้อยยุ่นได้อ้าวมันมาครับผมเพิ่นใจดีต่อรองหลายๆเด้อ <laughs> อย่างต่อพี่น้องเสียดายคลิปแรกเสียงบ่มีพี่น้องผมปล่อยไปเดี๋ยวผมจะหาโอกาสลบแล้วครับผมสิพยายามทบทวนตัวเก่าที่ผมสินำห้อยเก่าพี่น้องนำห้อยเก่าเปิดราคาห้อยเก่าให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันพร้อมกับขอเบอร์โทรเนาะพี่น้องเพราะว่าคลิปแรกลืมพี่น้องเนาะ
ว่าเก่าเจ้าของขายขึ้น
<laughs> ขออนุญาตครับผมเปิดจังไดตัวนี้
ตัวเก่าเหรอพี่เออ
อันคลิปมึงหันเสียงบ่มีขออนุญาตใหม่ <laughs> เปิดจังไดเฮ้ย
อ๋อครับผม เปิด18
18เนาะ
ก็ได้
ต่อได้ต่อรองได้ที่จริงอยู่ในคลิปแรกมีแล้วแต่ว่าผมลืมไม่ <laughs> เสียงบ่มีก็เลยมาถ่ายทำย้อนหลังขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
061
061
โอ้062
062
831
831
0015
เท่าไหร่ก่อน
0015ครับผม
0015พี่น้องผู้ใดสนใจ18 เพิ่นเปิดไว้อยากต่อรองเอาพี่น้องแม่สาวตัวนี้พี่น้อง
ครับผมอยาก แต่ว่าเราลงมาถึงชั่วโมงนี้ค่อยขายตอนไหนนี่
เบอร์โทรเพิ่นด้วย โอ้ <laughs> อ้าว พี่น้องมึงหันนี่ลืมเสียงตัวนี้เสียงมาแล้วพี่น้องต่อรองเอา อ้าวมันหมานครับผมขอบคุณหลายๆ ขออนุญาตลูก เปิดจังได เท่าไหร่ก่อน 28,500 ซ้ายใดเหรอ หูซ้ายเพิ่นบ่ งามเนาะต้นโตดีน้ำไตดีสีแดง จัดเขาเอิ้นว่าแดงจัดแดงไม่กินนู่นพี่น้องน้ำไตกระชับดีดีย่าวอาลาดพี่น้องพร้อมผสมหรือเพิ่นผสมมาแล้วบ่ ความผสมเนาะความผสมอยู่พี่น้อง 28,500 พี่น้องถ่ายดีงามดีรับประกันตำหนิเบิ่งเพิ่งทองเพิ่นพี่น้องพุ่นอ่ะทองอ่างลางงามพี่น้องควายงัวตัวนี้งามงามย่าว่าลาดเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์สบายเลยพี่น้องสีแดงแม่ขี้นู่นเลย เพิ่นมาจาก
ทุมราช
ปทุมรัฐปทุมราชหรือปทุมราช
ปทุมราช
ปทุมราชวงศาเนาะปทุมราชวงศาอำนาจเจริญพี่น้องเปิดไว้
28,500
28,500พี่น้องเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
095
095
87โอ้เนี่ย095 897
897
2544
2544พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับผู้ใดเพิ่นมาจากปทุมราชวงศาแม่สาวบักใหญ่ดิพี่น้อง 28,500 พี่น้องสายดังอยู่ สายดังของเพิ่นอ่ะขอบคุณหลายๆหมานครับผมหัวงามเพิ่นพี่น้อง เสียดายคลิปแรกมีแต่ง่วงงามเลยพี่น้องผมลืมเสียงพี่น้องลงลืมเสียงลืมลงเสียงไป ลืมเปิดไมค์ว่าไงลืมเปิดไมค์ต้องขอโทษขออภัยเดี๋ยวผมจะนำกลับไปลบคลิปออกอยู่ ก็จะลงไมค์จะพยายามทบทวน พี่น้องจะพยายามนำห้อยเก่าที่ผมเปิดราคาไว้เนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งห้อยสัง ห้อยลิ ทางพี่น้อง
500เออยืมเขาอยู่โอ้ยจะดีตรวจ
ห้อยแจ็คได้ขายควายแล้วบ่ โอ้บ่ได้ขายควายเพิ่นมาแล้วสวัสดีครับมาหาไอ้สังเฮามึงหันนี่ลืมเปิดเสียงเด้อกลับมาใหม่ลืมเปิดไมค์ก็ยังวะ <laughs> เปิดจังได๋ก็ตัวนี้ กลับมา
35 35
35พี่น้องแม่สาวบักง่ายพี่น้องบ่ธรรมดางัวห้อยสัง35น้ำไตดีย่าว่าลาดตนโตเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์สายเลี้ยงพี่น้อง35เพิ่นเปิดไว้พี่น้องท่อกันเนาะท่อกันกับสายหูตัวนั้นห้อยลีกำลังถืออยู่ท่อกันต้นนั้นสายหูท้ายสูง160ได้พี่น้องสายหูตัวนั้นพี่น้องบู๊ยใหญ่35ราคาท่อกัน2ตัวพี่น้องนี่มึงหันท้ายท่าไปในคลิปที่แรกลืมเสียงพี่น้องมื้อนี้เอาเสียงมาพร้อมเบิ่งราคาพี่น้อง35 35งัวใหญ่งัวงามสายเลี้ยงของห้อยสัง อ่ะรายละเอียดอยู่คลิปที่1แต่ว่าเสียงบ่มีมาเอาเสียงในคลิปนี้ครับผมขออนุญาตเบอร์โทร
0933
0933
3 3ตัวนั่นล่ะ
09333
59
59282พี่น้องผู้ใดสนใจกับห้อย สังจากบ้านคาไดใหญ่ห้อยลีจากบ้าน บ้านน้องเป่าเนาะบ้านน้องเป่าห้อยลีห้อยแจ็คกับบ้านคาไดใหญ่คือกันเอ้าลืมเอาห้อยแจ็คห้อยแจ็คคมนี่เท่าใด
โอ้ยเอาตัวละ4,700ครับ
14,700 ตัวละได้พี่น้อง 14,700 ไล่ละอันนี้สายขุนของหอยแจ็คเพิ่นได้มาพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเอาไปต่อยอดง่ายๆเนาะอันนี้ได้กำไรง่ายๆพี่น้องสายเหนือสายขุนสายต่อยอด
4,700
14,700 พี่น้องตัวละได้พี่น้องตัวละเนาะอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรหอยแจ็ค
เบอร์น้ำพอครับ
เอาเบอร์หอยสังเดียวกัน 09333 29
มา59
59 82ห้อยสังจากบ้านคดีใหญ่ห้อยลีจากบ้านน้องเป่า ตัวนี้ไล่ละ35ทบทวนให้เพิ่นเอามันหมานเด้อห้อยสังเด้อขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆครับผม ขายแท้ท่านนะได้ขายแท้มันง่วงงามง่วงงามเพิ่น เพิ่นกำลังต่อรอง
ใช่เพิ่นเนี่ยนี่ บ่ไทยบ่ไทยบ่มีเบอร์นี่
นี่ดิเอาเบอร์ เอาเบอร์เพิ่นมื้อนี้บ่ได้มื้อมาแล้วบ่มื้อนี้โอ้เพิ่งมาต่อเพิ่นอ่ะเอาต่อเพิ่นต่อเพิ่น
การมันประกาศหารถให้แน่
ช่องไหนค่ะช่องไหนค่ะ
ใช่ครับผม บ้านสว่างวัวงาม มาหาซื้อบ่ครับ
แม่นค่ะ
โอ้ได้แล้วบ่
ว่าเพิ่นซื้อตัวนี้นะผม
โอ้ซื้อแล้วโอ้ตัวนี้ซื้อแล้วอ้าวมันมาเด้อโอ้ขอบคุณหลายๆครับผมมาจากบ้านใดครับผม
บ้านมาลีค่ะ
บ้านมาลีนี่บ้านมาลีเสลภูมิ
แม่นค่ะ
โอ้เลยไปใกล้ๆกันได้บ้านผมก็อยู่ใกล้ๆกัน
มารีเสรภูมิ
เลย เลยบ้านหัวค่ำบ้านนาค่ำบ่บ้านนาค่ำไปคันแม่นจากบ้านผมไปบ้านมาลี
ขายแล้วครับ
โอเคอ้าวขอบคุณหลายๆครับผมยังต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย มาหาหอยลบหอยมาก
ขอบคุณพอดีเว้ย
มึงหานี่ลืมเปิดเสียงคลิปแรกลืมเปิดเสียง
ลืมเปิดเสียงโอ้ยพลาดแล้วเอาไหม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 
คือเก่าคือเก่า
เอาไหม
คันบ่แม่นลืมบ่แม่นบ้านสมหวังวัวงามเขาเจ้าว่า
เนียนครับเนียนสุดบางครั้งผมเบิ่งอยู่เด้อ
ลืมมัน
บ่มีเสียงผมว่าเอ้า โอ้ยผมก็ว่า
ไม่มีแต่ว่าลืมเปิด อ่ะ ถึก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 
เขาเงาน่ะ
อ่ะ
นี่ได้9,000ได้เสีย
อืม
บ่
ยังบ่ฟังบ่นี้เด้
เออ
ที่ปัญหามันจะได้แท้
เอาน้ำ 4,500
มันจังดีเลยมัน
พอดีเนาะ
ห้อยลบหมานบ่นี่
เพราะใดอยู่ครับเพราะใด
โอ้ว่าได้แล้วเบิดล่ะ
ไม่เหลือมาหน่อยตัวเดียว
โอ้เหลือตัวเดียวเหลืองัวหน่อยตัวเดียวเพิ่นว่า อันนี้มาหาห้อยมาก
เหลือตัวเดียว
มื้อเช้านี่เปิดไปแล้วคลิปนึงแต่ว่าก็ลืมเปิดเสียงพี่น้อง
เมื่อเช้าก็ขายไป2-3 ตัวแล้วล่ะ
กลับมาโอ้บ่
เพราะได้งัวเนื้อเพราะใดอยู่ครับ
โอ้งัวเนื้อพอได้เนาะ
แต่ว่างัวเลี้ยงก็ยังส่งๆตัว
ส่งๆตัวเนาะ
เนียนครับ
งัวเนี่ยงัวเนื้อมันขายง่ายเนาะ
พูดว่างัวเนื้อ อ้วนๆแน่นๆเพราะว่ามันอยู่ที่เทศกาลเนาะกินเนื้อแล้ว
เออ โอ
มัน้มีช่วงออกพรรษาบุญกฐินช่วงงานแต่ง
เออต่อกันล่องไปเลย
แม่นครับ
เออต่อกันไป
ต่อไปนี่ฮอดสงกรานต์
โอ
ฮอดส้งกรานต์เพราะว่าจะเป็นเนื้อแล้ว
เออเนื้อไปเลย
แม่นครับคนสิเริ่มงานแต่งมีบุญกฐิน
เออ เออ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 
ช่วงนี้พยายามขุนงัวให้อ้วนไว้ในห้อยซื้อแพงคือเก่า
โอ้ โอ
อย่าว่าใน้ห้อยซื้อถือบ่แม่นแล้วเอาตามเนื้อมัน
เออเออโอเค
คันงัวจ่อย
ขอให้อ้วนเนาะ
ขอให้อ้วน
คันงัวจ่อยในห้อยมาเสียเวลาคุ้นอีกเนาะ
ในห้อยเขาบ่ขุนครับ
มันเขาบ่คุ้นกันเพราะว่าซื้อง่ายขายคล่องเอาเนาะ
คันในห้อยขุนบ่มีหม่องไว้เพราะในห้อยซื้อของซุมื้อ
โอ้ โอ้
จักสิไปเลี้ยงไส
เออ
ก็ต้องหางัวอ้วนไว้
มันได้การลงทุนอีกเนาะมันลงทุนอีกเนาะ
แม่นการลงทุนแม่นครับ
ในห้อยเพิ่นซื้อมาขายไป
ในห้อยเป็นการซื้อมาขายไปเป็นพ่อค้า
เพราะฉะนั้นเลี้ยงกูอ้วนไว้
ในห้อยสิเป็นพ่อค้าคนกลางให้
โอ
ขอให้ชาวบ้านน่ะเลี้ยงงัวอ้วนก็พอบ่ต้องย้านขาดทุน
้ โอ้ เออ
อ้วนบ่มีขาดทุน
โอ้คันอ้วนเนาะ
เจ้าตั้งราคาไว้โลดขอแต่อ้วนแม่นครับถูกต้อง
โอเคโอเคโอเค อันนี้นายห้อยจากปากนายห้อย
แม่นครับแม่น
ดังจากข้ามเขื่อนแก้วห้อยลบเพิ่นให้ข้อคิดเห็นพี่น้อง
บ่แม่ นว่า จังไดก็สิเอาจังไดก็สิได้บ่แม่น
เออ ขอให้อ้วนได้โลด
โตน้อยราคาดี
เออ โอเค
ขอแต่อ้วน
โอเค
โตใหญ่ราคาถูกมันจ่อย
โอ
มัน้กระดูกกินบ่ได้ครับต้องเข้าใจ
โอ้เออเออ
กระดูกกินบ่ได้
โอเค
เขากินเนื้อ
เออกินเนื้อ
เขากินเนื้อ
ขอให้ได้เนื้อ
ขอให้เนื้อส่งออกเลยพ่อ
โอ้ โอเค
ต้องเข้าใจซะบ้านต้องเข้าใจในห้อยนำ
โอเคอ่ะ
เพราะในห้อยไม่กด
โอ้
เราขายง้อโค้ง
เออ
ในหอยเอามาเลี้ยงบ่ได้
โอ้
สมมติว่าในหอยซื้อมือละ10 ตัว
เออ
คันซื้อซุมือละ
อืม
เป็น100 ตัว
มันเป็นร้อยตัว
มันเลี้ยงบ่ไหว
เลี้ยงว่าไหว
ในหอยต้องซื้อมาขายไป
โอเค
บางเทื่อก็รู้ด้วยครับบางเทื่อ
เออบางเทื่อก็ลุบก็ยอมลุบ
ก็รู้ก็ย่อมรู้เพราะเขาเป็นใน้หอย
โอ โอ้
โตได้ก็มีอยู่
โอเค
การซื้อมาขายไป
โอเคอ้าวขอบคุณหลายๆเด้อห้อยลบขอจิตจากนายห้อยเพราะฉะนั้นเราเป็นผู้เลี้ยงงัวก็ฟังไว้เนาะพี่น้องเนาะเป็นทิศทางเด้เป็นทิศทางโอเค
ครับสวัสดีครับ ถ้าแม่น ทิศทางเพราะจะอ้วน
ขอให้อ้วนเนาะ
อ้วนเจ้าตั้งราคาได้เลย
โอเคเออ
บ่แม่นว่าใช้จอยกับเจ้าขึ้นมาอ้วนบ่ได้
เอ อ โอเค
เอาเป็นง้อโค้งสังเกตดูเพิ่นซื้อง้ออ้วนกัน
โอ้ งัวเนื้อกำลังมาเนาะ
ง้อเนื้อกำลังมาเข้าใจเพราะว่าเขาส่งต่างชาติได้
โอเค อ้าวขอบคุณหลายๆครับผม ครับผม
ครับ
อ่ะ อันนี้บ้านสว่างงัวงามเฮาพาพี่พาน้องมารอชมมาย้อนเด้พี่น้องมาย้อน ร้อยเพราะว่า ตะกี้นี่ลืมเปิดไมค์เสียดายเสียดายมีแต่งัวงามหลายเด้พี่น้องตะกี้นี่มีแต่งัวงามหลายๆก็ลืมพี่น้อง โอ้สายหูบาดนี่สายหูกับคนหล่อบุ้ยหูงามครับพี่น้อง
หัวลูกพ่อครับ
ได้อยู่ร้อยงัวลูกคอกอุ้ยสายหูท่านณรงค์เจอแล้วพ่อพันธุ์สายหูเอาไปเป็นพอขอกพอขายพอพันธุ์แต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงเนาะ อ๋อไปใส่หัวอาหารอ้วนขึ้นมาโอ้ มันหมานมันหมานครับผมโอ้เพิ่นหมานแล้วเอาไปรถเป่าถือว่าหมานเปิดจังไหน
26,000ครับ
26,000บุ้ยงัวงามเพิ่นใบได้อยู่60ประมาณแค่น้ำนมอยู่ยังหน่อยๆอยู่เด้พี่น้องงัวน้อยโอ้ สุดยอดสุดยอดเพิ่นขาดน้ำเลี้ยงแน่นิดนึงเท่านั้นละท้ายเพิ่นสูงอยู่ประมาณ 160กว่าได้พี่น้องเบ้ยพี่น้องแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงเด้พี่น้องเอาไปเติมเอาเอาไปเพิ่มเติมเอาพี่น้องเอาไปเป็นพอพันธุ์ได้พอพันธุ์สายหูหายากเนาะ
160กว่า
หายากตัวนี้ตอบโจทย์ได้พี่น้องพูดอะตอบโจทย์ได้เลยราคากับว่าเบา 26,000 160บวกเด้พี่น้องความสูงเพิ่นขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
087 ครับ
087
112
112
7387
7387พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองผู้ใดขอบคุณหลายๆมันครับผม ของเขาเปิดจังได
21,000ครับ
21,000ด้วย7
21,000
21,000แม่สาวอยู่เนาะ
ครับผม
แม่สาวอยู่เด้พี่น้อง21,000อุ้ยพี่น้องย่าวอาหลาได้ตนโตดีเอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่ายแม่พันธุ์ได้เลยน้ำไตกระชับดีดีพี่น้อง เชื่องเชื่องเนาะฮู้พี่น้อง21,000ได้พี่น้องราคางัวตัวนี้ พ่อผสมแล้วได้พี่น้องตัวนี้พ่อผสมแล้วพี่น้องอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
092
092
605 35 84
605 35 84พี่น้องเพิ่นมาจาก
ข้าเงินเจ้าครับ
คำเขื่อนแก้วดิพี่น้องตัวนี้21,000ต่อรองเอาพี่น้องขอบคุณหลายๆมันครับผม อ่ะพี่น้องแม่สาวหน่อยตัวนี้งามงามพี่น้องแม่สาวหน่อยเพิ่นเปิดไปเท่าใดน้อมาเบิ่งราคางามเลยพี่น้องแม่สาวหน่อยตัวนี้พี่น้องงามดี เนี่ยน้ำไตดีต้นโตดีดีพี่น้องย่าวลาด ขออนุญาตครับผมเปิดจังไดครับ22เนาะราคา 22,000 น้ำไตดีพี่น้องแข้งขาดีสีดีพี่น้องบ่มีแป้วมีแมงเลยพี่น้องสีดีสีแต่ บ่มีหม่องแป้วหม่องแมงอีหลีเด้พี่น้องสีนี่เสมอกันเบิดโตเลยพี่น้องเบิ่งติล่ะ22เพิ่นเปิดไว้สายใดหูสายเพิ่นบ่ บ่ฮู้แต่ว่าพอดังเนาะ เขาธรรมชาติเว้ยบ่ได้แต่งพี่น้องเขาธรรมชาติโล้นธรรมชาติเพิ่นว่า22ขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
081
081
967
967
1392
1392ผู้ใดสนใจฟ้าวโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม อ่ะ อย่างต่อพี่น้องบ้านสมหวังชาแนลผ้าพี่บ้านสมหวังวัวงามผ้าพี่พาน้องมารอชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรคลิปพิเศษนี่ถือว่าคลิปย้อนรอยเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ครบปานใดก็ เอาประมาณนึงเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเวลามันจำกัดก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่การสนับสนุนให้ความเมตตา นะพี่น้องเนาะ โอ้ลืมพี่น้องลืมก่อนปิดคลิปมาหาหอยออฟกับหอยมีก่อนพี่น้องเนาะเพิ่นได้ขายกันแล้วบ่โคมที่เพิ่นผู้ที่เพิ่นเปิดไว้พี่น้องมื้อหันลืมเสียงได้ขายแล้วบ่ต้มงาม ฮะโอ้นั่นบ่เท่าไหร่ก็เลยฮือราคาฮือ 35,000 ตัวนะพี่น้อง ใส่ก่อ ท้องแล้ว5 เดือนนี่พี่น้องท้องแล้ว5 เดือนพี่น้องพูดนะ ท้องแล้ว5 เดือน 35,000 พี่น้อง ของหอยออบอาสามารถอุ้ยต้นโตดีท้อง5 เดือนประกันท้องพี่น้องน้ำไตถึงหน้าถึงหลังน้ำไตถึงเลยพี่น้องพูดนะสุดยอดสีสันสีแดงไม่กินนู่นพี่น้อง สุดยอดสุดยอดพี่น้องเพิ่นว่าใส่ KF31 แต่ว่าเพิ่นลืมใบเนาะเพิ่นลืมใบไว้หอยออบเพิ่นได้มาหอยออบหอยบุญจากอาสามารถเพิ่นใบมาผู้ใดสนใจงัวแม่ท้อง5 เดือนแล้วฟ้าวโทรมาต่อรองเพิ่นได้เบอร์โทร 080 106 3200
อีกหน่อยจำได้เด้อ
จังน้อยจำได้ได้นี่ <laughs> 080 106 3200 โอเคหอยออบอาสามารถของหอยมีเหลืออยู่บ่
จำว่าไงก็ไม่มีหรอก จำไงเนาะอาจารย์ นี่ครับ
โอ้ยตัวนี้10เท่าไหร่ก็คือ
14,000
14พี่น้องของหอยมีพี่น้องของหอยมี14แม่สาวหน่อยงามๆพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพื่อนใด เบอร์โทรหอยมีกับ 08 547 573 14พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองแต่เอ้าเหลือตัวเดียวบ่
นั่นเห็นบ่จำไงดีอาจารย์ นี่เนี่ยตัวหนึ่ง
โอ้นี่ตัวหนึ่งตัวนี้เท่าไหร่ก็คือ
25,000อาจารย์
25,000 ตัวนี้พี่น้อง 25,000 เด้อ
KF68
KF68 ลูกเจ้ากาเลยพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพื่อนใดคลิปแรกบ่มีเสียงสวัสดีเดี๋ยวจะว่าย้อนมา
อีกแล้วอาจารย์อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
ลืมกันใช่ไหม
ที่ได้ไปพากเก้ากำลังกินอีกแล้ววันนี้
คันบ่ผิดพลาดบ่เป็นบ้านสมหวังงัวงามก็ว่า
แม่นครับ
สุดยอดสุดยอดอ่ะขอบคุณหลายๆเด้อมาปิดคลิปได้นี่ย้อนมาปิดคลิปกับหอยมีทบทวนเบอร์มีเบอร์โทรหอยมี08 547 573 14ผู้น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองผู้ใดอ่ะขอบคุณหลายๆมันครับผม บ้านสว่างงัวงามผ้าผีผ้าน้องมาเราชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรก็ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องครับฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามในน้ำในพี่น้องเนาะค่ะขอให้พ่อพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยร่ำรวยเนาะร่ำรวยร่ำรวย โตละ6 โต6 ล้านเพิ่นว่าโอเคเลยมันหมาเด้อครับผม <laughs> โชคดีทุกคนครับสวัสดีครับ